ขอความนอบน้อมสักการะ ต่อพระรัตนตรัย ขอถวายความระลึกนึกถึง เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรที่เคารพอย่างยิ่ง ขอถวายความเคารพ ต่อพระวชิระวรคุณพระอาจารย์เสริมพร เจ้าอาวาสวัดศรีรัตนธรรม วัดศรีวัดศรีรัตนธรรมาราม แล้วก็ขอถวายความเคารพนอบน้อมต่อพระเถรานุเถระและพระเพื่อนสหธรรมิกทุกรูปขอโอกาสแสดงธรรมปฏิสันถาร ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้มาร่วมบุญ ตลอดจนถึงจิตอาสาที่มาทำบุญ ช่วยงานต่างๆภายในวัดทุกท่าน แล้วก็วันนี้ก็ โยมที่เป็นเจ้าภาพก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้อุปถัมภ์หรือผู้ถวายที่ดิน ให้เกิดวัดศรีรัตนธรรมารามแห่งนี้ก็คือโยมชูชาติและโยมนภาพร แล้วก็โยมที่มาร่วมบุญอีกท่านหนึ่งก็มาถวายภัตตาหารเช้าร่วมกัน ก็ ขอ นำธรรมะ ที่ พระ คณาจารย์ศิษยานุศิษย์ทุกท่าน ในมีพระปลัดเสริมพรธรรมวโรก็คือชื่อในอดีตของเจ้าอาวาส ท่านได้แต่งไว้ในหนังสือ ธรรมสาธก เก้าสิบเก้า ความมีดังนี้ว่าพระ ผู้วิสุทธิ์ล้นเหลือหลาย ธรรมห่อหุ้มกาย ใจกายเปี่ยมแท้ มงคลบ่มิวายสิริสถิตญาณก่อเกิดเลิศแล เด่นเพ่งเพ็ญพระจันทร์ หนังสือรวมอัตแท้เนาธรรม เก้าสิบเก้า วรรณสายุการนำบ่งชี้ธรรมเสริมส่งกุศลกรรมให้ยิ่งเจริญเฮย สาธกยกมานี้ แก่นเรื่องรวมธรรม จงใฝ่ มโนน้อมเอาเถิด จักห่างทุกข์สุขเผชิญเท่านั้นสุขใดไม่สุขเกินสุขนี้แลนาสุขในธรรมเกินขึ้น กว่าทั้งอินพรหม ก็ในท้ายเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าบันทึกนามบันทึกนามก็จะมีว่าพระประหลัดเสริมพรธรรมวโรสธรรมวโรในนามคณะศิษยานุศิษย์ ก็จะอยู่ในคำนำ ของหนังสือธรรมสาธกหนังสือธรรมสาธกเก้าเก้านี้ดียังไงก็จะเป็นอรรถธรรมแบบสั้นๆของหลวงพ่อที่ได้เขียนไว้ด้วยลายมือของท่านเองเลย แล้วก็ได้เขาเรียกว่าเอามาทำเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กรวบรวมไว้ก็ถ้าท่านใดก็น่าจะได้รับแล้วก็จะเป็นหนังสือเล่ม เล่มประมาณนี้ อ่าก็ไปหาได้เพราะว่าแจกเมื่อก่อนนี้แจกเยอะเยอะมาก ขนาดว่ามีมีเหลืออยู่ ที่แบบว่าญาติโยมก็เอามาถวายพระ ก็มากอยู่ ทีนี้ก็ ใน ช่วงที่โยม เดินบิณฑบาตอ่ะพระอาจารย์หลวงพ่อก็จะเปิดธรรมเทศนาของพระอาจารย์หลวงพ่อให้ฟังก็จะมี ท่านก็จะอธิบายในเรื่องของการทำสมาธิ การทำสมาธิ จุดสำคัญที่ท่าน กล่าวไว้ตามที่พระอาจารย์สมโชคได้กล่าวเกริ่นนำไปแล้วว่าก็คือการสะสมพลังจิตเป็นเรื่องสำคัญ แล้ว เมื่อต้นก็คือพลังจิต เราทำสมาธิเพื่อสะสมพลังจิตสะสมไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะเพิ่มพูน ที่พระอาจารย์สมโชคท่านบอกว่าหลวงพ่อเปรียบเหมือนการกั้นเขื่อน ให้ เกิดการสะสมพลังทางอารมณ์ แต่เป็นอารมณ์ที่ดีเป็นอารมณ์ที่เป็นสุขเป็นอารมณ์ที่เขาเรียกว่าบริสุทธิ์เป็นพลังงานที่จะทำให้จิตสะอาดมีคุณภาพ แล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ที่นี้หลวงพ่อก็จะบอกว่าเมื่อสะสมไปแล้วก็เข้าสู่จุดพลังอำนาจซึ่งจะมีอยู่ในหลักสูตรครูสมาธิ จุดพลังอำนาจเนี่ย ถ้าใครอยากจะรู้ก็ให้ไปเรียนหลักสูตรครูสมาธิก็แล้วกันว่าคืออะไร ก็มีอยู่สามร้อยสาขาทั่วประเทศไทย ถ้า ปรารถนาจะเรียนก็มาที่ อย่างสาขาหนึ่งก็วัดศรีรัตนธรรมารามหนึ่งสี่สามที่นี่ก็เปิดรับตลอดเวลาก็ช่วงนี้ก็ใกล้จะเปิดรับเทอมใหม่แล้วเขาเรียกว่านักศึกษาก็เรียกเทอมใหม่การเรียนรอบใหม่ก็จะใกล้ละ เพราะช่วงนี้อยู่ในช่วงเล่มสามวิปัสสนา ทีนี้ก็เลยขอยกเอามาว่า ในหนังสือสวดมนต์พระอภิธรรมหน้ายี่สิบเอ็ดหน้าสุดท้ายนั่นแหละหลวงพ่อบันทึกเป็น ข้อความเกี่ยวกับงานของพลังจิตที่ไปสู่จุดพลังอำนาจไว้ว่า บุคคลพึงทราบไว้ความจริงพลังจิตเป็นที่พิงก่อขึ้นจุดพลังอำนาจอิงในจิตแลนาวิปัสสนาแผ่นพื้นเกิดได้ดั่งใจแล้วก็ลงนามท่านว่าพระธรรมมงคลยานพระหลวงพ่อวิริยังศิรินทโล อยู่ เป็นหน้าสุดท้ายของเล่มนั้นแหละ โยมก็ไปหาอ่านเอาแล้วกันก็จะมี คุณของการสวดมนต์ ลงไปด้วยทีนี้ และ ด้วยเหตุที่หลวงพ่อท่านสร้างวัดศรีรัตนธรรมารามนี้ขึ้นมา ท่านก็ปรารถนา จะให้เป็นแหล่ง ก็เรียกว่าสร้างบุคลากรที่เก่งทั้ง รวบรวมไว้ทั้งทางด้านปริยัติ ปฏิบัติและก็ปฏิเวท ปริยัติก็ท่านก็เปิดสำนักเรียนบาลีตอนนี้ก็มีพระมหามากมาย หลายสิบ ก็คือเป็นร้อยถ้ารวมทั้ง ประโยคหนึ่งสองด้วยก็เป็นร้อยรูปละร้อยกว่าด้วย แต่แล้วก็ปฏิบัติท่านก็สอนหลักสูตรครูสมาธิ ปฏิเวทธรรมก็คือท่านทำสถานที่ไว้นี่ไง เราก็มาปฏิเวทธรรมให้มันเกิดขึ้นจริงๆบนผืนแผ่นดินนี้ ทีนี้ปฏิเวทธรรมอ่ะก็เห็นญาติโยมหลายคน ก็เลยว่าเดินตามหลวงพ่อด้วยการมาเดินจงกรมนั่งสมาธิ ก็มาเดินกันที่ ที่โบสถ์โบสถ์ของวัดศรีรัตนธรรมารามซึ่งหลวงพ่อสร้างไว้ นั่นน่ะที่ยอดพระเกศของพระประธาน ที่อยู่ประจำโบสถ์ก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้นะ ก็ก็เรียกว่าเดินต่อหน้าพระพุทธเจ้านะถ้าเราทำสมาธิอยู่ในโบสถ์นะ ก็เนี่ยก็ และ อาตมาภาพก็ได้สอบถามกับพระอ่ากับพระกับโยมที่ขึ้นไปปฏิบัติที่โบสถ์บ่อยๆท่านก็บอกว่ามีอารมณ์จิตที่สงบที่เย็นที่สบายเกิดปีติเกิด พลังจิตที่ทำให้ท่านสัมผัสได้ดี ซึ่ง มันก็ไปตรงกับช่วงที่อาตมา ไปวัดธรรมบ่อยๆอาตมากับภาพก็จะเห็นว่าเขาจะชอบเดินกันที่หน้าหลวงพ่อองค์ดำตรงหน้าพระเจดีย์ คือเดินแบบไม่ได้นัดหมายไม่ต้องมีคอร์สนะคือมาเดินกันเองเนี่ยเขาเรียกว่าผู้ปฏิบัติธรรมตามธรรมของครูบาอาจารย์เขาก็จะมารักษาของเขา ก็ตอนนี้ก็เริ่มมีละที่โบสถ์เราก็เริ่มมีคนที่ขึ้นไปทำเองละ ก็ขอให้ทุกท่านที่กำลัง เดินตามรอยพระอาจารย์หลวงพ่อ พยายามรักษา ขึ้นไปปฏิบัติกันเพราะว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นวาสนาบารมีแก่ท่านด้วย แล้วก็จะได้ระลึกถึงคุณพระ พระอาจารย์หลวงพ่อท่านเพราะรูปรูปรูปหุ่นปั้นท่านก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> ก็จะได้กราบสักการะกัน ทีนี้ท่านอุตส่าห์สร้าง โบสถ์ไม่พอท่านสร้างเป็นพื้นเดียวกันคือติดให้เป็นมหาเจดีย์ด้วย มหาเจดีย์เนี่ย เป็นเป็นบุญที่เขาเรียกว่ายิ่งใหญ่ ซึ่งพระอาจารย์หลวงพ่อท่านก็สร้างไว้หลักๆก็มีเจดีย์ที่บรรจุพระพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าอยู่สามแห่ง ที่วัดศรีรัตนธรรมดาม เป็นแห่งที่สาม เรียกว่าพระมหาเจดีย์เกศแก้วจุฬามณีเจดีย์สถาน ซึ่งเป็น พิมพ์ที่พระอาจารย์หลวงพ่อนิมิตเห็นจากในจิตของท่านจากการทำสมาธิว่าไปเหมือน ตรงกับ ที่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ที่บรรจุพระเขี้ยวแก้วและพระ เกศ เส้นผมพระพุทธเจ้าแล้วก็เขี้ยวเขี้ยวแก้วก็คือฟัน รากฟันใหญ่ของพระพุทธเจ้าที่พระอินทร์เอาไปบรรจุไว้ ก็คือต้นแบบมาจากนั้น แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะ ก็ขออยากให้ญาติโยม พิจารณาดูว่าตรงไหนยังขาด ยังต้องทำเพิ่ม และนอกจากภายนอกแล้วนะอย่าลืมว่าต้องทำภายในด้วยนะ <laughs> ก็ก็ขอให้ทุกคนดูว่าตรงไหนจะเป็นบุญเป็นกุศลต่อเราเนี่ยแล้วเราจะร่วมบุญกับคณะ กรรมการแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่อยู่ เป็น พระ อาจารย์ทั้งหลายที่ท่านดูแลก็คือพระอาจารย์สมพร ว่าท่านต้องการจะ ทำตามหลวงพ่อแบบไหนยังไงก็ไปสอบถามกับคณะ คณะกรรมการวัดว่าเออยังต้องการอะไรขาดเหลืออะไรก็ขอให้ทุกท่าน ลองตามบุญดู ก็เพราะว่าบุญเนี้ยสำคัญ เพราะบุญการสร้างพระมหาเจดีย์เนี่ย แล้วก็เป็นที่สถานที่ปฏิบัติสมาธิด้วยเนี่ย ถึงพระนิพพานแน่นอน แล้วก็ทิพยสมบัติทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่ในมนุษย์โลกหรือสวรรค์โลกมันก็พร้อมมูล คือให้เราอยู่ได้ อย่างเต็มที่จนถึงพระนิพพานเลยอยู่แบบสบายอยู่แบบสุขาปฏิปทา ดังนั้นก็อยากเชิญชวน ทีนี้เนื่องด้วยเหตุของการเชิญชวนเนี่ย เดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะ พูดไปไม่เห็นภาพ ก็พอจะมีภาพอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่สามสิบสองสุตตันตปิฎกเล่มที่ยี่สิบสี่ บุคคลนี้ก็เป็นคนสำคัญของ ศาสนาพุทธก็คือพระมหากัสสปะเถระ ที่ทำปฐมสังคายนาที่ให้เกิดขึ้นแก่ศาสนานี้แล้วก็มีการสืบทอดต่อมา สองพันหกร้อย กว่าปีเนี่ย สองพันห้าร้อย กว่าปีเนาะยังไม่ก็แต่ก็เข้าปีที่หกร้อยก็ใกล้ๆแล้ว ก็ <coughs> ท่านพระมหากัสสปะเถระท่านก็ได้ทำ ปฐมสังคายนาไว้ แล้วก็ได้ปกครองสงฆ์ในช่วงเวลาที่ท่านมีชีวิตอยู่ใน สองพันห้าร้อย ปีที่ผ่านมานั้น ก็ มีบันทึกอยู่ในพระไตรปิฎกทีนี้ท่านก็ได้กล่าวถึงเรื่องของท่านไว้ว่าบุญที่ทำให้ท่านได้มาเป็นพระมหากัสสปะเนี่ย ก็คือบุญที่ท่านสร้างพระมหาเจดีย์สักการะ พระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ผู้เป็นนาถะของโลก มีพระนามว่าปทุมุตตระ เชษฐบุรุษของโลกผู้คงที่ผู้เป็นนาถะของโลก ในพระไตรปิฎกก็จะเข้าเนื้อความเลยนะ ท่านได้ปรินิพพานแล้วชนทั้งหลายทำการบูชาพระศาสดาหมู่ชนที่มีจิตใจร่าเริงเบิกบานบันเทิงเมื่อเขาเหล่านั้นเกิดธรรมสังเวช ที่เกิดจากการได้รู้ว่า พระ ผู้มีพระภาคเจ้าทรงปรินิพพานแล้ว ปิติธรรม อันที่เกิดขึ้น ก็ยังประโยชน์ให้เกิดการประชุม ของหมู่ญาติของผู้ เป็นมิตรทั้งหลายของท่านท่านกล่าวระลึกถึงตัวท่านนะอันนี้เป็นพระมหากัสสปะระลึกไปในอดีตชาติ ตอนที่ท่านยังไม่บรรลุตอนที่ท่านเริ่มเข้าเขาเรียกได้กระแสธรรมที่จะเข้าสู่ปรินิพพานเนี่ยก็ท่านรำลึกให้ฟังได้กล่าวคำนี้ว่าพระมหาวีระเจ้าปรินิพพานแล้วเชิญเรามาทำการบูชากันเถิด พวกเขารับว่าสาธุแล้วทำความร่าเริงให้เกิดแก่เรายิ่งว่าเราจักทำทานก่อสร้างบุญในพระพุทธเจ้าผู้เป็นนาถะของโลก เราได้สร้างพระเจดีย์อันมีค่า อย่างเรียบร้อย สูงร้อยศอก สร้างปราสาท ร้อยห้าสิบศอก สูงจรดฟ้า คั้นสร้างเจดีย์อันมีค่างดงามด้วยระเบียบอันดีไว้ที่นั่นแล้ว ได้ยังจิตตนให้เลื่อมใสบูชาเจดีย์อัน ดุจปราสาทย่อมรุ่งเรือง ดั่งกองไฟโพงอยู่ในอากาศเช่นพญารัง กำลังดอกบาน ย่อมสว่างจ้าทั่วสี่ทิศเหมือนดั่งสายฟ้าแลบค้างในอากาศ เรายังจิตให้เลื่อมใสในห้องพระบรมธาตุนั้น ก่อสร้างกุศลเป็นอันมากระลึกถึงกรรมเก่าแล้วได้ถึงไตรไตรทศเราอยู่ บนยานทิพย์อันนี้หมายถึงว่า หลังจากที่ท่าน กาละก็คือตายจากการทำบุญที่มหาเจดีย์แล้ว อันเทียมด้วยสินทบพันตัว วิมาน ของเราสูงตั้งงานสูงสุดเจ็ดชั้นภูตาคารแปลว่าปราสาท พันหนึ่งสำเร็จด้วยทองคำล้วนย่อมรุ่งเรืองทั้งทิศทั้งปวงให้สว่างไสว ด้วยเดชของตนในการนั้น ศาลาหน้ามุกแม้เหล่าอื่นอันสำเร็จด้วยแก้วมณีมีอยู่ก็โชติช่วงสว่าง ด้วยรัศมีทั่วทั้งสี่ทิศโดยรอบปราสาทอันบังเกิดขึ้นด้วยบุญ กรรมที่ท่านทำแล้วอันบุญกรรมนิมิตนิรมิตไว้เรียบร้อยแล้วอยู่เหล่านั้นเป็นสิ่งไพบูลย์ เราย่อมครอบงำเทวดาทั้งปวง ความเนี้ยถ้าเราศึกษาพระพระสูตรอย่างอย่างต่อเนื่องเราก็จะทราบว่าท่านหมายถึงว่าตัวท่านอ่ะ ได้ได้เข้าถึงแค่ราชาแห่งเทวดาในสมัยของท่านนะนะก็มันจะมีหลายสมัยหลายยุคนะไม่ใช่มียุคเดียวนะ ก็เวลาของเทวดาก็ยาวนาน อ่า นี้เป็นผลบุญกรรม เราได้เป็นพระ หลังจากจุติเกิดลงมาเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ครอบครองแผ่นดินมีสมุทรสาครสี่เป็นเขตในหกหมื่นกัป ในพระสกัปนี้ เราได้เป็นเหมือนอย่างนั้นสามสิบสามครั้งหมายถึงว่าพระสกัปพระพุทธเจ้าปัจจุบันที่มีห้าพระองค์นี้นะ ท่านได้เกิดกลับมาเกิดเป็นพระพุทธพระเจ้าจักรพรรดิ ทั้งหมดสามสิบสามครั้ง เมืองใหญ่ของท่านก็คือมีเขตรอบจดทะเลทั้งสี่อย่างเงี้ยอ่า เป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้มีกำลังมากยินดีในกรรมของตนสมบูรณ์ด้วยรัตนเจ็ดประการเป็นใหญ่ในทวีปทั้งสี่ในครั้งนั้นปราสาทของเราสว่างไสวดังสายฟ้ายาว ยี่สิบสี่โยชน์กว้างสิบสองโยชน์พระนครชื่อรัมมะกะ มีกำแพงและค่ายมั่นคง ด้านยาวห้าร้อยโยชน์ด้านกว้างสองร้อยห้าสิบโยชน์ คับคั่งด้วยหมู่ชนเหมือนดั่งเทพนครของชาวไตรสทศก็คือ ลำลึกไปถึงว่า หมู่ชนที่อยู่ใน ใน อาณาบริเวณในเมืองที่ท่านเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย มากมาย ดุจตอนสมัยที่เป็นเทพ อยู่บนสวรรค์ เบียดเสียดกันเป็นนิจฉันใดแม้น นครของเราก็ฉันนั้นเกลื่อนด้วยดั่งช้างม้าและรถคับคั่งด้วยหมู่มนุษย์น่าลื่นลม เป็นนครอุดม เรากินดื่มอยู่ในนครนั้นแล้วเกิดเป็นเทวดาในภพที่สุด สุด ในภพก็คือหลังจากที่ท่าน กาละก็คือตายอีกครั้งหนึ่งก็มาเกิดเป็นเทวดาอีก แล้วก็ในภพสุดท้ายกุศล สมบัติได้มีแล้วแก่เราชาติสุดท้าย เราได้สะสม เราได้สมภพในสกุลพราหมณ์ สั่งสมรัตนะละเงินประมาณแปดสิบโกฏิเสียแล้วออกบวช คุณวิเศษก็คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกขธรรมแปดและอภิญญาหกเราได้ทำให้แจ้งแล้วพระพุทธศาสนาเราได้ทำเรียบร้อยแล้วฉะนี้แล ก็นี้คือความที่พระมหากัสสปะท่านระลึกถึง บุญกุศลที่ท่านทำไว้แล้วก็ ถึงปัจจุบันของท่านก็คือสำเร็จเป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณ ก็คือผลที่เกิดจากการที่ว่าถวายพระมหาสร้างพระมหาเจดีย์ถวายพระมหาเจดีย์เนี่ยแล้วก็บริวารของท่าน ที่ติดตามท่านห้าร้อยก็คือกลุ่มคนที่มาร่วมเนี่ยแหละร่วมบุญในการก่อสร้างพระมหาเจดีย์นี่แหละ ร่วมกันขนอิฐขนทรายหรือแม้แต่ว่าจะถวายทรัพย์ ร่วมประกอบให้พระมหาเจดีย์สำเร็จ เนี่ยก็คือผลของท่านพระมหากัสสปะเดิมเนี่ยก็มีชื่อว่าปีพลิเป็นบุตรของกปิลพราหมณ์ เป็นคนละคนกับพราหมณ์กัสสปะพราหมณ์ที่เป็นอุรุเวลา เพราะองค์นั้นก็จะเป็นมีบริวารพัน คนกับน้องอีกสองคนรวมตนก็เป็นพันสามอันนั้นก็ พระมหากัสสปะ ท่านนั้นเป็นแต่แรกเป็นพราหมณ์บูชาไฟแต่อันนี้ก็เป็นสกุลพราหมณ์หนึ่ง เป็นพราหมณ์ที่เกิดและใช้ชีวิตอยู่ใน แบบคนทั่วไปแบบโยมเนี่ยแหละ แล้วก็เป็นผู้เจริญในในในสังคมสมัยนั้นนะนะ อยู่ในแคว้นมคธท่านมีใจ เกิดมาแล้วท่านก็มีใจว่าปฏิสารที่ว่าจะแต่งงาน อยากจะอยู่เป็นโสดแล้วออกบวชท่านมีจิตอย่างเงี้ยอยู่ตลอดจนกระทั่งว่าพ่อแม่ก็มา พยายามบอกว่า ให้ช่วย ยังสกุลเนี้ยให้อยู่ต่อไปเถิด <laughs> พ่อจง จงแต่งงานเถิดก็ท่านก็เลยหล่อหล่อรูปทองคำเป็นรูปหญิงสาวแล้วก็ให้คนแห่ไปให้พราหมณ์แห่ไปว่าถ้าเจอเหมือนในรูปเนี้ยท่านจะแต่ง จะสุดท้ายก็เจอจริงๆเพราะว่ามีคู่บุญของท่านอยู่ ก็ แล้วก็ได้แต่งกัน ชื่อนางภัททากาปิระณี นางก็ มีใจปรารถนาออกบวชเหมือนกัน เนี่ยคนทำบุญมาอย่างเต็มที่เพื่อจะเป็นพระอรหันต์ท่านจะมีใจอย่างนี้เลย อ่า แล้วทีนี้ เมื่อ ปฏิเสธไม่ได้ก็ได้แต่งกันไปเรียบร้อยวันหนึ่งเหตุที่ทำให้ได้ออกบวชก็คือพระปิภลิท่าน ไปเห็นฝูงนกจิกไส้เดือนจึงถามบริวารว่าบาปของสัตว์เหล่านั้นน่ะตกแก่ใคร บริวารก็บอกว่าตกแก่ท่านนั่นแหละ ท่านเลยบอกว่าอย่างนั้นเราไม่ไม่อยู่แล้วเราสละสมบัติออกบวชตามเนื้อความที่ได้กล่าวไปเมื่อกี้นี้ที่ ท่านรำลึกถึงอดีตชาติท่านให้ฟัง และเมื่อท่านออกบวชแล้วท่านก็ได้ไปพบพระพุทธเจ้าหลังจากออกบวชเจ็ดวัน ได้ทำสามประการก็คือหิริความละอายต่อบาปโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป และก็ยัง ตนในฐานะภิกษุ ให้แรงกล้าในหิริโอตตัปปะในภิกษุทั้งหลายผู้เป็นเถระผู้เป็นนวกะผู้เป็นมัชฌิมะ ข้อที่สองฟังธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งประกอบด้วยกุศลจักทำ ธรรมนั้นทั้งหมดให้เป็นประโยชน์แก่ใจและกายตนมนสิการถึง ธรรมนั้นทั้งหมดจักประมวลจิตมาทั้งหมดเงี่ยโสตสดับฟัง เงี่ยโสตสดับฟังหมายถึงว่า เงี่ยมันก็ มีความหมายในสองประการนั่นคือ สงบสงบหูหรือว่าสงบอายตนะของเราแล้วก็เข้ามาฟังธรรมในใจของเราเนี่ย ที่เรา เอาธรรมทั้งหลายมาประมวลไว้ในใจก็ฟังธรรมอยู่ในใจของเราอย่างนี้ แล้วก็ข้อที่สามไม่ละกายกายาคคติ ที่ประกอบด้วยความยินดีโดยสามในก็มีมรณานุสติ อสุภกรรมฐานแล้วก็อธิวนสัญญาคือความเป็นโทษเห็นกายเป็นโทษว่ามีโรคมากเงี้ย นี่ก็คือธรรมที่พระมหากัสสปะเถระท่านท่าน ท่านทำส่งเสริมให้ท่านได้ถึงพระอรหันต์ ก็สุดท้ายนี้ก็คิดว่าสมควรแก่เวลาขอสมมุติยุติลงไว้แค่นี้แล้วก็ขอบุญกุศลทั้งหลายที่ญาติโยมได้กระทำแล้ว เป็นพลวะปัจจัยนำส่งให้ท่านถึงมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติทั่วกันทุกท่านเทอญสาธุ
สาธุ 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 อนุโมทามิ ค่ะในลำดับต่อไปก็จะเป็นพิธีถวายสังฆทานค่ะ เจ้าภาพถวายภัตตาหารเช้า ภัตตาหารเพลและน้ำปานะค่ะ ท่านอาจารย์ชูชาติ อาจารย์นภาพรภูลเจริญค่ะ ค่ะเรียนเชิญท่านอาจารย์ที่พระสงฆ์รูปรูปแรกค่ะ เจ้าภาพร่วมถวายภัตตาหารเช้าและน้ำปานะค่ะ คุณปณิดาพินิจอาภากร วันนี้ทำบุญในเดือนเกิดค่ะ ก็เรียนเชิญคณะเจ้าภาพด้านหน้านะคะ และก็ท่านที่นำสังฆทานมาเรียนเชิญนำออกไปถวายได้เลยค่ะค่ะ ไปตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะกล่าวคำถวายพร้อมกันค่ะ โอกาสนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับ พี่ๆคณะนางฟ้าวัดศรีนะคะ ก็นำภัตตาหารเพลมาร่วมถวาย แล้วก็แม่แดงอารมณ์ด้วยค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่ได้นำภัตตาหารและสังฆทานมาร่วมถวายค่ะ
ขณะนี้ท่านเจ้าภาพซึ่งจะเป็นตัวแทนเราท่านทั้งหลาย ยกผ่านจตุปัจจัยไทยธรรมพร้อมแล้ว เชิญทุกท่านครับว่านะโมสามจบพร้อมกัน นะโม